เจนนี่ Blackpink ครองตำแหน่งคนดังที่แต่งตัวทรงอิทธิพลที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ของ Lyst แพลตฟอร์มค้นหาสินค้าแฟชั่นอย่าง Lyst จัดทำรายงานประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในวงการแฟชั่น โดยเจนนี่แห่งวง Blackpink ครองตำแหน่ง The Power Dresser หรือคนดังที่แต่งตัวทรงอิทธิพลที่สุดของปี โดยโมเมนต์ที่ทำให้สาวเจนนี่คว้าตำแหน่งนี้มาครองมีทั้งการเดินพรมแดงงาน Met Gala เมื่อเดือนพฤษภาคมเป็นครั้งแรกในชุดวินเทจสีขาวประดับดอกคาเมเลียของ Chanel Collection Fall and Winter หนึ่งเก้าเก้าสิบ และมีการประกาศออกคอลเลกชันร่วมกับ Calvin Klein ในเดือนเดียวกัน ที่ทำให้ยอดการค้นหาแบรนด์เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังไม่นับรวมแคมเปญตลอดทั้งปีในชุดยีนและชุดชั้นใน นอกจากนี้เจนนี่ยังกระตุ้นยอดชมเว็บไซต์ของแบรนด์จากสแกนดิเนเวียนอย่าง Cecilie Bahnsen ให้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากการที่เจนนี่ใส่รองเท้าสนีกเกอร์ Cecilie Bahnsen X เอ ซี ไอ ซี เอส ในนิวยอร์กเมื่อเดือนสิงหาคม สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เจนนี่ยังคงมีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ชมอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจาก Born Pink World Tour ที่เพิ่งจบไปไม่นานก็ยังมีผลงานการแสดงในซีรีส์ The Idol ของทาง เอช บี โอ ที่ร่วมแสดงกับ The Weeknd Lily Rose Depp and Troye Sivan รวมทั้งซิงเกิลใหม่ You and Me ส่วนตำแหน่ง The Power Dresser ในปี สองพันยี่สิบสอง คนที่ได้รับตำแหน่ง นั่นก็คือเบลล่า ฮาดิดกับสไตล์การแต่งตัวที่ไม่ตามใคร และทำให้เทรนด์รองเท้าบูทของ คิว จี จี กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีเซนดายาที่ได้ตำแหน่งนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับลุคพรมแดงที่โดดเด่น แฮร์รี่ สไตล์ในปี สองพันยี่สิบ และลิซ่า Blackpink ในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง เรียกได้ว่าสุดโด่งดังปังอย่างมากเลยทีเดียว แบบนี้ทาง วาย จี Entertainment จะมีข้อเสนอดีๆ สามารถดึงตัวสี่สาววง Blackpink ได้กลับมาเป็นวงที่สร้างชื่อเสียงแบบเดิมได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า